โอ้สีท้องฟ้าสวยมากเลยครับ อื้อฮือ อันนี้คือบรรยากาศในช่วงตอนกลางคืนนะครับ ของแม่น้ำโขงนะครับ โอ้ย นี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ พระจันทร์หรืออีเกิ้งนะ ไม่แน่ใจเนาะ <chuckles> พระจันทร์แหละ โอ้สวยมากเลยครับผม โอ้ โอ้สวยมากเลยดู ไม่เห็นแบบนี้มานานแล้วนะครับ อุ้ยดูเขาลอยโคมมาเยอะเลยครับ โอ้ดู โอ้เฮ้ยทำไมมันซูมๆมัวๆ โอ้ ดู บรรยากาศสวยงามมากครับผม พอเข้ามาถึงงานก็ไม่ต้องห่วงนะครับ กับคงกับข้าวอาหารมีเพียบนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ท่าของเขาเรียกว่าอะไรนะบัตสีไข่นะฮะบัตสีไข่นะ เออสวยมากสวยมาก <chuckles> เขาเจ้าบอกว่าบั้งไฟแท้ว่าซั่น บั้งไฟแท้ว่าซั่น โอ้สวยงามมากแล้วสวยงามมากเลย อือฮึ วันนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นเฮ้ยนั่นคืออะไรอะ ปลาขึ้นเหรอหรืออะไร ตรงนั้นน่ะจุดนั้นคืออะไรอะ ดูดิมันคืออะไรครับตรงนั้น เราไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะครับตรงนั้นนะ เราพยายามมองอยู่ เราพยายามมองว่าคืออะไรนะครับ เราพยายามมองอยู่นะ เห็นไหมครับตรงนั้น นะตรงนั้นเห็นไหม คืออะไรครับน่ะ โอ้โคมลอยมาแต่ไหนครับดูทางที่โคมลอยมานะครับ ดูทางที่โคมลอยมาแต่ไกลเลย โอ้ยสวยงามมากเลยครับโอ้เป็นสายเลยครับโอ้โฮ มาเป็นสายเลยสวยมากสวยมาก โอ้โฮ ใครที่ไม่เคยเห็นนะครับผมรับชมกันได้เลยนะครับผ่านช่องของผมได้เลยนะ โอ้โฮโอ้โฮสวยๆๆๆ โอ้ อันนี้คือบั้งไฟยังไม่ขึ้นนะครับเนี่ย <chuckles> ดูแล้วยังตื่นเต้นเลยนะครับอันนี้ขนาดบั้งไฟยังไม่ขึ้นนะ เราจะรอดูบั้งไฟขึ้นนะครับน่าจะไม่ค่ำมากนะครับ โอ้ยสวยงามมากๆเลย ตระการตามาก ดูผู้คนเพียบเลยนะ เต็มตลิ่งฝั่งเต็มฝั่งเลย ดูดิ มารอชมบั้งไฟกันนะครับเพียบเลยนะ โอ้โหดูทางนั้นจุดพลุกันแล้วนะฮะ โอ้โหขึ้นแล้วทางนู้นนะขึ้นพลุขึ้นนะ <laughs> โอ้โหพระจันทร์จริงๆด้วยเห็นไหม โอ้ยสวยงามมากเลย สวยงามหลายรูปเนี้ย โอ้ทุกคนจะได้เห็นฝั่งของฝั่งเพื่อนบ้านนะฮะเสียงปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มอยู่ทางนู้นเลยนะ โอ้โหเสียงฝั่งเพื่อนบ้านก็ม้วนกันหลายม้วนกันหลาย สุดยอดมากเลยครับตื่นเต้นมากเลย ปีนี้ต้องได้เห็นปีนี้ต้องได้เห็น โอ้โหโคมลอยก็สวยมากเลยนะเห็นโคมลอยก็ตื่นเต้นแล้วนะ ตระการตามากนะฮะโอ้โหอยากให้ทุกคนได้มาเห็นรับชมกับตาจริงๆเลยนะปีนี้แต่ละปีอาจจะมีอะไรคล้ายๆกัน อื้อหือ โอ้โฮสวยงามตระการตามากเลยนะครับ เป็นครั้งนี้ที่แบบโอ้โฮผมตื่นเต้นมากเลยนะครับที่ได้มารับชมบั้งไฟพญานาคนะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านท่าสีไคนะครับเขาเรียกว่าบ้านท่าสีไคนะ โอ้ยดูมีเรือด้วยตรงกลางเห็นแสงไฟไหมครับเนี่ยอยู่กลางโขงเลยนะครับน่ะกลางแม่น้ำโขงเลย อื้อฮือคือลอยมาแบบ โอ้โฮโอ้ๆๆ เราพยายามหมุนหานะครับว่าจะขึ้นฝั่งไหนนะพยายามหมุนหาลูกไฟ ว่าลูกไฟที่เขาเรียกว่าบั้งไฟพญานาคที่ชาวบ้านเรียกไฟว่าบั้งไฟพญานาคเนี่ยขึ้นตรงไหนนะฮะ เราพยายามมองหาอยู่แล้วเนี่ยนะ ขึ้นน่าจะตามเวลาก็ประมาณเวลานี้แหละ ตามเวลาน่าอยู่ประมาณนี้แหละครับ โอ้โฮแต่คนแบบเต็มสองฝั่งเลยนะครับโอ้โฮ คือแบบ ตระการตามากเลย คนแบบมาจดใจจ่อรอรับชมบั้งไฟพญานาคกันแบบเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมคิดว่าผมต้องจับให้ได้สักลูกนะก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับจับได้สักลูกถือว่าสุดยอดแล้วนะครับวันนี้ โอ้โฮดู เต็ม ริมสองฝั่งเลยนะเต็มริมสองฝั่งเลยนะ ดูข้างบนนะครับ โอ้โฮ อันนี้คือเต็มริมสองฝั่งเลยนะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาผมนะ <laughs> ฝั่งนู้นผมคิดว่าไม่แพ้กันนะครับ ฝั่งเพื่อนบ้านนะ น่าจะเต็มเหมือนกันนะ โอ้โหทางนู้นแบบม่วนกันหลายหนู ปุงปังปุงปังเลยนะฮะ โอ้โห ผมจะจับกล้อง ผมจะจับทันไหมเนาะปีนี้เนาะ ไม่รู้จะขึ้นฝั่งไหนนะฮะ ไม่รู้จะขึ้นฝั่งไหนนะ โอ้ อันนั้นเป็นเทียนใช่ไหมนะ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว เหมือนเทียนน่ะ เฮ้ย แต่ไม่ดับนะ เฮ้ย ลอยไปตามน้ำแต่ไม่ดับนะ เหมือนกระทงนะ คล้ายๆกระทง แต่ไม่ดับนะ ดูดิ คล้ายๆลอยกระทงกันมาแต่ไม่ดับอ่ะ เออ แปลกมากเลย ลมมีนะแต่ไม่ดับ โอ้โห นะฮะ โอ้โห อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นกับตากันจริงๆเลย มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลยแถวนี้ อ๋อ ตรงกลางของเรือจริงๆด้วยนะครับ เห็นไฟมามับมามับแล้วนะฮะ เป็นเรือจริงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือมันเป็นความเชื่อนะครับของชาวบ้านนะครับผม เป็นความเชื่อที่อยู่กับชาวบ้านมานานมากนะครับ เป็นความเชื่อที่อยู่กับชาวบ้านมานานมากนะครับ สำหรับใครที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับผมก็นั่นแหละครับ ถ้าไม่เชื่อก็คงไม่มาดูนะฮะ <laughs> โอ้โห ทุกคนรอรับชมกันได้เลยนะครับ ทุกคนรอรับชมกันได้เลยนะ ดูนะครับว่าจะขึ้นให้ผมเห็นหรือเปล่านะ ลองดูก่อนนะฮะ ดูตลิ่งที่ผมนั่งอยู่ โอ้ สะอาดมาก ลมเย็นสบายมาก เดี๋ยวบรรยากาศข้างบนเดี๋ยวผมก็พาขึ้นไปรับชมกันนะครับ ว่าอาหาร ว่างานในงานมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาที่ลูกไฟก็จะมาแล้ว โอ้โห พลุสวยมากเลยนะ พลุสวยมากเลยนะฮะ สุดยอดนะ สุดยอดมาก ผมเห็นแล้วแบบ โอ้ อุ๊ย ไฟแล้วเนี่ย อื้อหือ ใครที่ยังไม่นอนก็ดูเพลินๆไปก่อนได้นะครับ รับชมเพลินๆกันได้เลยนะ ที่ยังไม่หลับไม่นอนกันนะ วันนี้มารอรับชมนะครับผมมารอรับชมว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไลฟ์สดนะแต่แบตวิดีโอแบตผมน้อยมากนะตอนแรกว่าจะไลฟ์สดโอ้โห ครับลูกโป่งนะโอ้โห เป็ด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 อย่ามาจับหนูนะอ๋อไม่ใช่นะฮะ โอ้ยสวยมากเลยนะครับผมโอ้เห็นแบบนี้แล้วใครจะกล้าลงน้ำเนี่ย <chuckles> มืดตึ๊บขนาดนี้ใครจะกล้าลงเนี่ย <chuckles> มืดตึ๊บเลยใครจะกล้าลงน้ำเนาะ แต่ผมนั่งตอนนี้มดจะกัดผมไหมเนี่ย <chuckles> ผมนั่งตอนนี้มดจะกัดผมหรือเปล่านะเสื่อก็ไม่ได้ปูนะ เราไม่รู้นะครับว่าจะขึ้นกันฝั่งไหนนะครับลูกไฟจะขึ้นฝั่งไหนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เนี่ยเราหา ยังเงียบอยู่นะครับบรรยากาศตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับยังเงียบกันอยู่นะ ดูแบบ สว่างกันมากแบบโอ้โหแบบตระการตามากเลยฮะ โอ้โหไปจุดพลุกันโอ้โหเล่นกันสนุกสนานเลย โอ้โหพลุฝั่งนู้นสวยมาก โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูพลุตรงนั้นพลุโอ้โห ตอนนี้กี่โมงกันแล้วเอ่ยเราไม่แน่ใจนะกี่โมงแล้วนะฮะเฮ้ยมีอะไรไหม เฮ้ยดูที่มีอะไรไหม เหมือนจะมีอะไรสักอย่าง มีอะไรไหมไม่มีอะไรเลย ผู้คนส่วนใหญ่ก็ได้เวลาจะจดจะจ่อแล้วนะครับรอดูบั้งไฟพญานาคในเวลานี้เลยนะครับ ในเวลาอันใกล้นี่แหละครับผมอาจจะขึ้นในเวลาอันใกล้นะครับ เรารับชมไปด้วยกันเลยเรารับชมไปด้วยกันเลย อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่นะ โอ้ โอ้โคมสวยมากเลยดูดิแบบเต็มแม่น้ำเลย ไม่ใช่โคมมันเรียกกระทงเนาะเอ๋ย เขาเรียกว่ากระทงนี่เองนะฮะ สาธุ พ่อปู่แม่ย่าขอให้วันนี้ลูกหลานได้รับชมบั้งไฟพญานาคสดๆทีเถอะ สาธุ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมครับ เหมือนน้ำมันมีควันไหม เหมือนน้ำมีควันเลย อุ้ยดูแบบอลังมาก เฮ้ยน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยครับน้ำมีควันด้วย โอ้ โหอะไรครับเนี่ย โอ้ยเหมือนน้ำมีควันเลย ทุกคนเห็นผมไหมครับเห็นเหมือนผมไหม ผมเสียดายมากผมไลฟ์สดไม่ได้นะครับช่วงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเลยนะครับไลฟ์ไม่ได้เลยผมต้องได้ถ่ายวิดีโอนะครับ อุ้ยแต่ผมเพิ่งเห็นเนี่ย พอพระจันทร์ขึ้นแล้วเรามองเห็นได้ชัดมากว่าเหมือนมีควันนะครับแล้วก็ต้องเนี่ยตรงนี้ตรงหน้าผมนี่คืออะไรครับเนี่ย ตรงหน้าผมนี่คืออะไรครับ ช่วยกันดูหน่อยครับช่วยกันดูหน่อยนะครับว่าคืออะไร ผมพยายามทำให้ชัดสุดแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองถ่ายรูปดูดิ นี่แหละครับผมว่าน่าจะเป็นควันนะ ตรงนี้น่าเป็นควันนะครับอยู่ตรงกลางผมเลยนะครับโอ้โห ขนลุกเลยครับปู่เอ้ย เห็นแล้วขนลุกเลยนะฮะ เฮ้ย โอ้ย มีไอน้ำมีควันเต็มเลยนะฮะ ขนาดยังไม่เห็นลูกไฟเรายังตื่นเต้นขนาดนี้แล้วนะครับแต่อุ๊ยดูเมฆอุ๊ยดูเมฆแปลกมากเลย ดูเมฆครับเมฆก็แปลกวันนี้แปลกไปทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะครับเมฆแปลกไปทุกอย่างเลยวันนี้ ผมก็รอลูกไฟอยู่นะครับรอลูกไฟขึ้นมาให้รับชมอยู่แต่ว่าผมมาเห็นตรงนี้ก่อนแล้วแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก หมอกเต็มน้ำเลย ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เลยนะครับไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับแบบนี้ เนี่ยครับไม่ค่อยได้เห็นในแม่น้ำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห แล้วจุดตรงหน้าผมนี่เป็นอะไรครับเนี่ยทำไมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ มุมถ่ายมุมใหม่ถ่ายมุมใหม่เลยมุมใหม่มุมใหม่ ก็ยังเหมือนเดิมนะมุมใหม่ก็เหมือนเดิมนะ เห็นไหม เดี๋ยวผมลองแสงลง เห็นไหม แสงขึ้น โอ้มัวเลย เนี่ยมันเป็นอยู่แค่ตรงหน้าผมเนี่ย แปลกๆมากเลย โอ้ดูสิท้องฟ้าข้างบน โอ้ดูเมฆก้อนนี้ดิ โอ้โห ขอให้ขึ้นได้เห็นเถอะครับวันนี้ ขอขึ้นได้เห็นเยอะๆด้วยเถอะครับวันนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้มารับชมจงได้รับชมด้วยกันผ่านคลิปนี้ด้วยเถิดขอให้ขึ้นได้เห็นด้วยเถิด โอ้ดูสิท้องฟ้าก็แบบ ป๊าดโถ โอ้แปลกมากเลย โอ้โห อันนี้ท้องฟ้ายามค่ำคืนนะท้องฟ้ายามค่ำคืน วันนี้เดือนแจ้ง <laughs> เขาเรียกเดือนแจ้ง เดือนสว่าง สว่างมากเลยวันนี้มองเห็นคนเลยนะ ดูฮะมองเห็นกันเลยทั่วหน้าเลย โคมไฟมาอีกแล้วครับนุ่น โอ้โคมไฟมาอีกแล้ว โคมไฟมาอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้แหละครับ จังหวะนี้แหละ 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 กลั้นใจ จังหวะนี้แหละ กลั้นใจไว้ กลั้นใจ อีกอึดใจเดียวจะขึ้นมาแล้ว อึดใจเดียว อึดใจเดียว ไม่มีนะครับ เดาไม่ถูกนะฮะ เดาไม่ถูก <laughs> เราไม่สามารถเดาได้เลยนะครับว่าจะขึ้นตอนไหนนะครับ เราเดาไม่ได้เลย เราก็ได้ดูรับชมบรรยากาศไปเพลินๆก่อนนะครับ รับชมบรรยากาศไปเพลินๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้รับชม ชมภูเขา ชมแม่น้ำ ชมท้องฟ้า ชมพระอาทิตย์ เอ้ย ไม่ใช่ พระจันทร์นะฮะ พระอาทิตย์จะไปเลยเวลานี้เลย <laughs> แต่ผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ตรงหน้าผมนะ เพราะว่าเป็นหมอกนะ เป็นทะเลหมอกเลย ตรงหน้าผมเป็นทะเลหมอกไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะ โอเคครับ ระหว่างในการรอรับชมบั้งไฟนะครับ ลูกไฟนะครับ เราก็รับชมเรือไฟแต่ละจังหวัดแต่ละตำบลกันไปก่อนคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นเรือไฟแต่ละตำบลที่ชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันสร้างขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ผมไปดูมากว่าจะได้แต่ละลำ โอ้โห แบบชาวบ้านสามัคคีกันมากเลยนะครับ เป็นประเพณีอันใกล้ชิดกับชาวบ้านที่แบบน่าชื่นชมมากนะครับ ความสามัคคีสุดยอดมาก อันนี้คือปล่อยไหลมาเลยนะครับ ปล่อยไหลมาเลยนะครับ จะทำเป็นจากไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตะเกียงเนาะ ที่เขาใส่น้ำมัน แล้วก็จะมีด้ายนะครับ จุดอยู่ตรงนั้นอ่ะ อันนี้ก็เรียกเป็นไฟนะฮะ ไม่ใช่หลอดไฟนะครับ เป็นตะเกียงนะครับ ตะเกียงน้ำมัน แต่ละตำบลนะครับ ก็จะปล่อยกันผ่านแม่น้ำโขงลงมาไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ละตำบลก็จะปล่อยผ่านไหลลงแม่น้ำโขงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับผม ส่วนเรือก็ส่วนใหญ่ทำจากไม้ไผ่นะครับ ลำไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็มัดด้วยเชือก ด้วยเขาเรียกว่าอะไร บางลำมัดด้วยตรอกก็มีนะครับ ตรอกฟางอะไรเงี้ยนะครับ
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่เท่านี้ก่อนเลยกันนะครับ วันนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ วันนี้ลูกไฟไม่ขึ้นนะครับ ไว้ปีหน้าค่อยมารับชมกันใหม่นะครับ สำหรับบั้งไฟพญานาคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ